และนี่คือหลุมพรางที่สำคัญของคนที่อยากจะทำคลิปให้ปังนะครับ คนส่วนมากมักจะให้ฉากทุกอย่างเด่นกว่าตัวเอง แต่จริงๆแล้วคุณจะต้องเด่นที่สุดครับ คุณต้องดูแพงที่สุดในการออกกล้อง ไม่ใช่ฉากครับ หรือบางคนบอกว่าฉันต้องใช้หน้าชัดหลังเบลอหรือเปล่านะที่มันเป็นกล้องใหญ่ แล้วเพื่อให้ฉันมันโดดเด่นขึ้นไม่ครับ คุณสามารถเซตสีเสื้อที่คุณใส่แบบนี้เนี่ยมาที่โอป้าใส่สีน้ำเงิน คุณสามารถเซตเสื้อนะครับให้มันเด่น การแต่งหน้าการนำผมให้มันเด่นได้ รวมถึงองค์ประกอบของแสงแบบนี้นะครับก็จะทำให้คุณดูโดดเด่นขึ้นมาได้ เห็นไหมครับว่าถึงแม้ข้างหลังจะเป็นสีเขียวสวยงามนะสดใส แต่ว่าโอป้าก็เด่นกว่าครับ เพราะฉะนั้นสีเสื้อช่วยได้นะครับ หรือชุดที่คุณใส่นะครับก็ช่วยได้ รวมถึงการแต่งหน้าทำผมของคุณก็ช่วยได้ เพราะฉะนั้นถ้าทำคลิปให้คุณดูแพงที่สุด อย่าให้อันอื่นเนี่ยมารบกวนความแพงของคุณ เพราะฉะนั้นจัดเสื้อของคุณให้ดี จัดสีเสื้อให้ดี ทรงผมต้องเป๊ะนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเราต้องสะดุดตา เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เขามาดูคลิปวิดีโอใช่ไหม เขายังไม่ได้ยินเสียงเราเลย เขาเห็นแค่เราเด้งมาที่หน้าฟีดข่าว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีเวลาที่จะหยุดนิ้วคนดูเพียงแค่ สาม วินาทีครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูสะดุดตาด้วยตัวเราดูแพง ดูมีมูลค่าที่สุดนะครับ ใคร get พิมพ์ get ครับ โอปป้าอิสาน สวัสดีครับ